เปลวไฟพ่อตานอนป่วยไร้เรี่ยวแรงในโรงพยาบาล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างแม่ยายกับลูกเขยกลับทำให้ทั้งเมืองต้องสะเทือน เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความลับนี้คุณจะคาดไม่ถึงเปลวไฟสะเทือนเมืองชล เสียงไซเรนรถพยาบาลดังลอดออกมาจากหน้าประตูโรงพยาบาล บรรยากาศเงียบงันภายในห้องพักผู้ป่วย กลิ่นยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งไปทั่ว พ่อตานอนนิ่งอยู่บนเตียง สายน้ำเกลือหยดลงทีละหยด แสงไฟสีขาวสว่างจ้า สะท้อนกับผิวซีดเซียวของผู้ป่วย แม่ยายก้าวเข้ามาช้าๆริมฝีปากแต้มรอยยิ้มแปลกประหลาด ลูกเขยนั่งรออยู่ก่อนแล้ว ดวงตาเขาจับจ้องไปที่เธออย่างมีความหมาย เสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะ ทุกจังหวะเหมือนยิ่งกดดันหัวใจ แม่ยายวางมือบนไหล่ลูกเขย ความใกล้ชิดทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป หัวใจลูกเขยเต้นแรง ร่างกายเขาแข็งเกร็งแต่ไม่ถอยหนี ความเงียบในห้องกลับยิ่งชัดเจน เหมือนทุกเสียงรอบกายหายไปทันที พ่อตายังคงนอนหลับลึก แต่เงาของความลับกำลังขยายกว้างขึ้น แม่ยายโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยปะทะปลายจมูก ลูกเขยหลับตาลงชั่วครู่ ความรู้สึกผิดปะปนกับแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธ เสียงลมหายใจของทั้งสองดังขึ้นในห้องเงียบ เหมือนกำลังจะเกิดบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแม่ยายขยับเข้ามาใกล้อีกนิด แววตาของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ลูกเขยรู้สึกถึงแรงสั่นสะท้านในอก เหมือนหัวใจจะหลุดออกมา เสียงเครื่องวัดชีพจรยังดังเป็นจังหวะ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะเร่งเร้าขึ้น ม่านสีขาวข้างเตียงพลิ้วไหวเบาๆลมแอร์พัดให้บรรยากาศยิ่งเย็นเยือก มือของแม่ยายแตะที่แขนลูกเขย ผิวกายเขาร้อนวูบเหมือนถูกไฟลน เขาหายใจถี่ สายตาไม่กล้าหันไปทางเตียงของพ่อตา เงาของร่างผู้ป่วยทอดยาวบนผนัง เหมือนเฝ้าจับจ้องอยู่ในความมืด แม่ยายยกยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความห่วงใยธรรมดา ลูกเขยขยับปากจะพูด แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ความเงียบกดทับทั้งห้อง ทุกอย่างหนักอึ้งราวกับเวลาไม่เดินต่อ สายตาทั้งสองสบกัน ความลับถูกผูกมัดแน่นในชั่วขณะเดียว แสงไฟเหนือศีรษะสั่นวูบเล็กน้อย เงาที่สะท้อนทำให้ภาพตรงหน้าดูบิดเบี้ยว ลูกเขยขยับมือออกช้าๆ แต่แม่ยายกลับจับแน่นกว่าเดิม เสียงก้าวเท้าของพยาบาลดังขึ้นที่ระเบียงทางเดิน ใกล้เข้ามาทีละก้าว ลูกเขยกลืนน้ำลาย ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน แม่ยายไม่ขยับหนี เธอยังคงจ้องมองด้วยสายตาอันแน่วแน่ ประตูห้องขยับเบาๆเสียงคลิกของลูกบิดทำให้ทุกอย่างชะงัก บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทุกลมหายใจคือความลับที่พร้อมจะแตกหักบานประตูเปิดออกช้าๆเสียงบานพับดังแผ่วจนหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม พยาบาลสาวในชุดสีขาวก้าวเข้ามา มือเธอถือถาดยาและขวดน้ำเกลือ สายตาของเธอกวาดไปรอบห้อง บรรยากาศที่เธอสัมผัสได้ดูผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก แม่ยายปล่อยมือจากลูกเขยอย่างรวดเร็ว รอยยิ้มยังติดอยู่บนใบหน้าแต่แฝงความตึงเครียด ลูกเขยรีบขยับตัวถอยห่าง แววตาสับสนและเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พยาบาลเดินตรงไปที่เตียงผู้ป่วย ตรวจสายน้ำเกลือและเครื่องวัดชีพจรอย่างใจเย็น เสียงเครื่องยังดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในหูของลูกเขยมันกลับฟังเหมือนเสียงกลองเร่งเร้า แม่ยายเหลือบมองไปที่พ่อตา ดวงตาที่ปิดสนิทเหมือนคนหลับลึก แต่ลมหายใจกลับหนักหน่วงกว่าปกติ ลูกเขยรู้สึกเหมือนเงานั้นขยับ เขาเผลอหันมองไปที่ใบหน้าของพ่อตา ใบหน้าแก่ชรานั้นซีดเซียว แต่ริมฝีปากกลับเหมือนสั่นเล็กน้อย ลูกเขยเย็นวาบไปทั้งตัว ความคิดแวบขึ้นมาในใจว่า บางทีพ่อตาอาจไม่ได้หลับสนิทอย่างที่คิด พยาบาลไม่ทันสังเกตความเปลี่ยนแปลง เธอเก็บของเสร็จแล้วเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว เสียงประตูปิดลงอีกครั้ง ทิ้งความเงียบที่กดดันให้หนักกว่าเดิม แม่ยายหันกลับมาช้าๆ ริมฝีปากเธอเอื้อนยิ้มบางๆ ในดวงตาเหมือนมีไฟบางอย่างกำลังลุกโชน ลูกเขยพยายามจะพูด แต่เสียงยังติดค้างอยู่ในลำคอเหมือนเดิม ในขณะนั้น เสียงครางเบาๆดังขึ้นจากเตียงผู้ป่วย พ่อตาขยับนิ้วมือ ดวงตาเริ่มสั่นไหวใต้เปลือกตาที่ปิดแน่น ลูกเขยสะดุ้งเฮือก เลือดในกายเย็นเฉียบจนขนลุก แม่ยายกลับยังคงยืนเฉย เหมือนเธอรอคอยช่วงเวลานี้อยู่แล้วเปลือกตาของพ่อตาค่อยๆเปิดขึ้น แสงไฟสีขาวกระทบกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความสับสน เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้น บรรยากาศในห้องเปลี่ยนจากเงียบสงบเป็นตึงเครียดทันที ลูกเขยถอยหลังไปจนชนกำแพง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา แม่ยายก้าวไปใกล้เตียง สายตาของเธอจับจ้องพ่อตาอย่างนิ่งสงบ พ่อตาขยับริมฝีปาก เสียงแหบแห้งหลุดออกมาเบาๆ ฉันเห็นหมดแล้ว ลูกเขยหน้าซีดเผือด เหมือนเลือดไหลออกจากร่างกายจนหมดสิ้น แม่ยายกลับยังคงยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกลับน่ากลัวเกินบรรยาย คุณควรพักผ่อน เธอพูดเสียงนุ่ม แต่แฝงด้วยความเย็นเยียบ พ่อตาพยายามยกมือขึ้น ชี้ไปที่ลูกเขยด้วยแรงที่เหลืออยู่ ลูกเขยก้มหน้าหลบ ร่างกายสั่นสะท้านราวกับยืนอยู่กลางพายุ กลิ่นยาฆ่าเชื้อในห้องกลับเหม็นฉุนขึ้น เหมือนผสมกับกลิ่นความกลัวที่ปกคลุมบรรยากาศ แม่ยายขยับตัวมาบังสายตาของผู้ป่วย แววตาเธอเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เหมือนนักล่าที่จ้องเหยื่อจนไม่อาจหนี พ่อตาพยายามเปล่งเสียงอีกครั้ง แต่ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกกดทับ ลูกเขยรู้สึกว่าห้องทั้งห้องเล็กลง ผนังสีขาวบีบเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังรัว เหมือนประกาศจุดเริ่มต้นของหายนะ แม่ยายโน้มตัวลงข้างหูพ่อตา กระซิบคำบางคำที่ไม่มีใครได้ยิน ดวงตาของพ่อตาเบิกกว้าง ร่างกายเกร็งจนสั่นไปทั้งตัว ลูกเขยยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวและสับสน บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทุกวินาทีเหมือนขอบเหวที่พร้อมถล่ม เสียงหายใจของพ่อตาหนักขึ้น ลำคอเขาขยับเหมือนพยายามจะพูดอีกครั้ง ดวงตาที่เบิกกว้างเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น สายตานั้นเหมือนคมมีดที่พุ่งตรงไปหาลูกเขย ลูกเขยตัวสั่น เหงื่อไหลซึมออกจากหน้าผาก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา แม่ยายยื่นมือไปกดแขนพ่อตาไว้ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในห้องที่เงียบงัน คุณไม่ควรฝืน พ่อตาพยายามดิ้น ร่างกายอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความดื้อดึง เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงดังถี่ ทุกจังหวะเหมือนระเบิดที่พร้อมจะปะทุ ลูกเขยหันไปมองประตู ความคิดแรกในหัวคือการหนี แต่ขากลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงเอาไว้ แม่ยายเหลือบตามามองลูกเขย สายตาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แฝงคำสั่งที่บีบคั้นให้เขาอยู่นิ่ง ในแววตานั้นไม่มีความกลัว มีเพียงแรงปรารถนาที่ดำมืดและเด็ดขาด พ่อตาออกเสียงแหบพร่า คำพูดสั้นๆหลุดออกมาอย่างเจ็บปวด ทรยศ ลูกเขยสะดุ้งเฮือก คำเดียวเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก แม่ยายยกมือขึ้นแตะริมฝีปากพ่อตา กดเบาๆราวกับต้องการให้เงียบ พักเถอะคะ เธอพูดเสียงเรียบ แต่ดวงตากลับวาวโรจน์ พ่อตาตัวสั่น เครื่องวัดชีพจรดังเป็นเสียงรัวไม่หยุด ลูกเขยไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เขารู้สึกเหมือนอยู่ในห้องที่ไร้อากาศ ความเงียบกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในโลก ร่างพ่อตากระตุกเล็กน้อย สายตายังจับจ้องลูกเขยไม่วาง แม่ยายก้มลงใกล้หูพ่อตาอีกครั้ง เสียงกระซิบของเธอเย็นเยียบ เหมือนน้ำแข็งที่ไหลเข้ามาในเส้นเลือด ไม่มีใครต้องรู้ ลูกเขยยืนชะงัก ทุกคำที่ได้ยินก้องสะท้อนอยู่ในหัว ความมืดเริ่มปกคลุมในความคิด ความจริงกับความลับพันกันยุ่งเหยิง ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเวลายังคงเดินต่อไปอย่างโหดร้าย ทุกวินาทีคือแรงกดดันที่บดขยี้จิตใจลูกเขยยืนนิ่ง เสียงในหัวดังอื้ออึงจนแทบจะกลบทุกสิ่งรอบข้าง สายตาของพ่อตายังคงจับจ้อง แม้จะอ่อนแรงแต่ความโกรธยังแผดเผาออกมา แม่ยายขยับยืนตรง เงาของเธอทอดลงบนร่างพ่อตา เหมือนกำแพงที่บดบังทุกความหวัง ลูกเขยกัดริมฝีปาก ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจจนเจ็บแปลบ แต่แรงดึงดูดจากแม่ยายกลับรั้งเขาเอาไว้ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีคือคมเข็มที่แทงลึกลงในความลับ แม่ยายหันหน้ามาทางลูกเขย รอยยิ้มบางกลับคืนมา รอยยิ้มที่ทั้งหวานและเย็นจนสั่นสะท้าน เธอเห็นหรือไม่ว่าเขาอ่อนแรงแค่ไหน เสียงของเธอนุ่มแต่กดดัน ลูกเขยกลืนน้ำลายฝืดคอ ไม่กล้าตอบออกมา ในอกเต็มไปด้วยความขัดแย้ง พ่อตาพยายามยกแขนขึ้นอีกครั้ง ปลายนิ้วสั่นไหวแต่ยังคงชี้มาที่ลูกเขย อย่า เสียงแหบแตก เหมือนเขาพยายามตะโกนทั้งที่ไร้แรง ลูกเขยก้าวถอยหลังอีกก้าว ขาของเขาสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ แม่ยายกลับก้าวเข้ามาแทนที่ ปิดกั้นระหว่างพ่อตากับลูกเขย เธอก้มลงจนใบหน้าใกล้ผู้ป่วย เสียงกระซิบหลุดออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เข้มแข็งกว่าครั้งก่อน คุณไม่มีสิทธิ์จะหยุดมัน ดวงตาพ่อตาเบิกกว้าง เลือดฝาดบนใบหน้าค่อยๆหายไป ร่างกายสั่นสะท้านหนักขึ้น ลูกเขยยกมือกุมขมับ สมองปั่นป่วนราวกับอยู่ในฝันร้าย เขาอยากตะโกนแต่ไม่มีเสียงออกมา บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น ทุกมุมเหมือนกำลังบีบเข้ามา ทุกเงาเหมือนมีชีวิตกำลังเฝ้ามอง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังรัว ดังจนแสบแก้วหู ร่างพ่อตากระตุกอีกครั้ง เหมือนหัวใจเต้นแรงเกินควบคุม แม่ยายยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่เยือกเย็นและอันตราย ลูกเขยยืนมองภาพตรงหน้า รู้ดีว่าจากวินาทีนี้ ชีวิตเขาจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกร่างพ่อตาสั่นไหวรุนแรงขึ้น เสียงครางต่ำหลุดออกมาจากลำคอ เหมือนกำลังพยายามต่อสู้กับบางสิ่งที่กดทับอยู่ภายใน ลูกเขยตัวชา ดวงตาเบิกกว้างจับจ้องไปที่เตียง ภาพตรงหน้าชัดเจนเกินกว่าจะหลบตาได้ แม่ยายยังคงยืนอยู่ข้างเตียง แผ่นหลังของเธอตรงแข็งแรงและไม่สั่นคลอน เหมือนเธอคือเจ้านายของห้องนี้ ดวงตาของพ่อตาไหวระริก น้ำตาเล็กน้อยคลอออกมาตามหางตา เสียงหอบหนักแต่ยังฝืนเปล่งคำพูดออกมา คนทรยศ คำพูดนั้นฟาดลงกลางอก ลูกเขยรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุซี่โครง แม่ยายโน้มตัวลงต่ำ ใบหน้าเธอใกล้กับใบหน้าของผู้ป่วยเพียงคืบ ริมฝีปากแดงเข้มของเธอขยับเอ่ยเบาๆคุณควรหลับไปตลอดกาล ทันใดนั้นเสียงเครื่องวัดชีพจรส่งสัญญาณดังถี่ แสงไฟกระพริบสว่างวูบวาบ เหมือนทุกสิ่งรอบข้างจะพังทลายลง ลูกเขยรีบวิ่งเข้ามาข้างเตียง มือเขาสั่นสะท้านแตะลงบนแขนพ่อตา ความเย็นเฉียบแผ่กระจายสู่ฝ่ามือทันที พ่อครับอย่าเป็นอะไรไป เสียงของเขาสั่นเครือแทบไม่เป็นถ้อยคำ พ่อตาพยายามเบิกตา มองลอดผ่านไหล่ของแม่ยายตรงไปยังลูกเขย สายตานั้นเต็มไปด้วยคำถามความเจ็บปวดและความโกรธที่ไม่อาจดับ แม่ยายยืดตัวขึ้น หันกลับมาสบตาลูกเขย รอยยิ้มบางบนใบหน้าเธอทำให้เลือดในกายเขาเย็นเยียบ เธอต้องเลือกแล้ว เสียงของเธอนุ่มแต่เด็ดขาด ดังก้องอยู่ในห้องเงียบงัน ลูกเขยหายใจติดขัด ดวงตาเหลือบมองพ่อตาที่นอนอ่อนแรง แล้วหันกลับมามองแม่ยายที่ยืนแน่วแน่ หัวใจเขาถูกฉีกออกเป็นสองทาง ความผิดและความลับพันกันยุ่งเหยิง ห้องทั้งห้องเหมือนหมุนวนรอบตัว เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้น เหมือนนับถอยหลังสู่หายนะ ในวินาทีนั้น ลูกเขยรู้ดีว่าไม่ว่าทางเลือกไหน ทุกอย่างจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝีเท้าดังมาจากทางเดินด้านนอก ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนค้อนที่ตอกลงกลางความลับในห้องนี้ ลูกเขยสะดุ้ง หัวใจเต้นกระหน่ำไม่เป็นจังหวะ เขาหันไปมองประตูด้วยสายตาตื่นตระหนก แม่ยายกลับยืนนิ่ง แววตาของเธอไม่สะทกสะท้าน เหมือนทุกอย่างยังอยู่ในกำมือ เสียงลูกบิดหมุนเบาๆ ความเงียบในห้องยิ่งทวีคูณจนแทบแตกสลาย พ่อตาพยายามเปล่งเสียง ลำคอเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความพยายามที่จะเตือนใครบางคน แม่ยายยกมือขึ้นทันที กดบ่าผู้ป่วยเอาไว้ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน อย่าพูดอะไรทั้งนั้น ประตูเปิดออกช้าๆ พยาบาลหนุ่มในชุดขาวก้าวเข้ามา มือเขาถือสมุดบันทึกและแฟ้มประวัติผู้ป่วย สายตาของเขากวาดไปรอบห้อง แวบหนึ่งเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย เหมือนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ปกติ ลูกเขยรีบเบือนหน้า ไม่กล้าสบตากับใคร หัวใจเขาเต้นแรงจนกลัวว่าคนอื่นจะได้ยิน พ่อตาพยายามยกมือ สายตาอ้อนวอนมาที่พยาบาล แต่เสียงในลำคอกลับถูกกดทับด้วยความอ่อนแรง แม่ยายหันไปยิ้ม รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นต่อหน้าคนอื่น แต่สำหรับลูกเขยรอยยิ้มนั้นคือมีดคมกริบ เขาเพียงแค่เหนื่อยเธอกล่าวเสียงอ่อนโยน เดี๋ยวก็จะดีขึ้น พยาบาลพยักหน้า เดินไปตรวจเช็คเครื่องมืออย่างไม่ติดใจ เสียงปากกาขีดลงบนกระดาษดังกรอบแกรบ ลูกเขยกัดฟันแน่น ความรู้สึกผิดพุ่งขึ้นมาจนแทบระเบิด แต่ความกลัวกลับตรึงเขาให้อยู่กับที่ พ่อตายังดิ้นเล็กน้อย ดวงตาเต็มไปด้วยความพยายามจะสื่อสาร แต่ทุกคำพูดถูกกลืนหายไปในอากาศ พยาบาลเก็บแฟ้มเสร็จ หันมายกมือไหว้แม่ยายและลูกเขย ก่อนจะเดินออกไปอย่างไม่รู้เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ เสียงประตูปิดดัง คลิก ห้องทั้งห้องกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แม่ยายหันมามองลูกเขย สายตาของเธอเปลี่ยนเป็นดุดัน ไร้ร่องรอยความอ่อนโยนที่แสดงไว้เมื่อครู่ เห็นหรือยัง เธอกล่าวเบาๆ ไม่มีใครช่วยเขาได้หรอก ลูกเขยยืนตัวแข็ง เหงื่อไหลลงข้างแก้ม หัวใจถูกบีบจนเจ็บแทบทนไม่ไหว พ่อตากระตุกแรง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังรัวไม่หยุด เหมือนทุกอย่างใกล้ถึงจุดแตกหักเสียงเครื่องวัดชีพจรดังไม่หยุด ตัวเลขบนหน้าจอกระพริบถี่ เหมือนกำลังตะโกนให้ใครสักคนเข้ามาเห็นความจริง ลูกเขยหายใจติดขัด เขาก้มลงมองพ่อตาที่นอนกระตุก ในดวงตายังเต็มไปด้วยแรงต่อต้านสุดท้าย แม่ยายขยับตัวเข้ามาใกล้ เธอยกมือแตะที่อกพ่อตาเบาๆ แต่สัมผัสนั้นไม่ได้ปลอบโยน มันเหมือนแรงกดที่ทำให้ลมหายใจติดขัดกว่าเดิม หยุดเถอะ เธอกระซิบเสียงต่ำ ไม่มีใครจะฟังคุณอยู่แล้ว ลูกเขยตัวสั่น เขาก้าวไปข้างหน้ารู้สึกเหมือนต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ขากลับหนักเหมือนหิน พ่อตาเบิกตาโต น้ำตาไหลซึมลงข้างแก้ม ริมฝีปากพยายามจะพูด เสียงขาดห้วงแหลมคมแทรกออกมา ช่วยด้วย ลูกเขยสะดุ้ง หัวใจร่วงหล่นไปก้นเหว เขาหันไปมองแม่ยายด้วยสายตาตื่นตระหนก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางเดิน ไม่ใช่เพียงคนเดียวแต่เหมือนหลายคนเข้ามาพร้อมกัน เงาสะท้อนผ่านกระจกเล็กบนประตู ปรากฏร่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสองคน พร้อมกับชายในชุดสูทดำที่ดูไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ แม่ยายหันขวับไปทางประตู รอยยิ้มอันเยือกเย็นหายไป แทนที่ด้วยสายตาแข็งกร้าวและระวังระไว ลูกเขยยืนแข็ง เขารู้สึกเหมือนอากาศในห้องหมดลง ทุกลมหายใจคือการต่อสู้เพื่อไม่ให้ขาดใจ ประตูถูกผลักเปิดอย่างแรง เจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาเป็นแถว ชายชุดสูทกวาดตามองทุกมุม บรรยากาศเงียบกริบเหมือนเวลากำลังหยุด พ่อตากระตุกอีกครั้ง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเตือนสูงสุด สายตาเขาจ้องตรงไปที่ชายชุดสูท เหมือนหวังสุดท้ายว่าจะมีใครเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น แม่ยายหันไปสบตาลูกเขย แววตาเธอเต็มไปด้วยคำสั่ง อย่าพูดโดยไม่ต้องเอ่ยออกมา ลูกเขยยืนนิ่ง เหงื่อชุ่มทั่วร่าง หัวใจเขาถูกฉีกออกเป็นสองทาง ความลับกำลังจะรั่วไหล แต่เขาไม่รู้ว่าควรปิดหรือควรเปิดชายชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้เตียง รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นดังหนักแน่น เสียงนั้นก้องสะท้อนราวกับค้อนตอกลงกลางใจ เขาหยุดยืนข้างเตียงพ่อตา สายตาคมกริบกวาดมองไปที่ร่างคนป่วย ก่อนจะหันกลับมามองแม่ยายและลูกเขย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น แฝงด้วยน้ำหนักที่กดดันจนบรรยากาศหนาแน่น ลูกเขยกลืนน้ำลาย ริมฝีปากสั่นแต่ยังไม่ทันเอ่ย แม่ยายก้าวเข้ามาแทรกทันที เขาเพียงแค่เหนื่อยค่ะ น้ำเสียงอ่อนโยนและมั่นใจ ราวกับคำพูดนั้นคือความจริงที่ไม่อาจโต้แย้ง ชายชุดสูทจ้องลึก แววตาไม่ไหวเอนไปตามคำพูด เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเงาทาบลงบนร่างแม่ยาย ทำไมเขาถึงร้องขอความช่วยเหลือ ลูกเขยสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงบนความลับ แม่ยายชะงักเล็กน้อย แต่เพียงเสี้ยววินาทีเธอก็กลับมานิ่ง รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นที่มุมปาก คุณคงหูฝาดไป เธอตอบเรียบๆ พ่อตาพยายามดิ้น ริมฝีปากสั่นไหว เสียงแหบพร่าพุ่งออกมาอีกครั้ง ทรยศช่วยด้วย ห้องทั้งห้องเงียบกริบ แม้เสียงเครื่องวัดชีพจรยังเหมือนถูกกลืนหาย ชายชุดสูทขมวดคิ้ว สายตาเขาตวัดไปที่ลูกเขยทันที เหมือนคมดาบกดดันให้สารภาพ ลูกเขยหายใจถี่ เหงื่อไหลลงข้างแก้มไม่หยุด เขาพยายามขยับปาก แต่เสียงไม่ยอมออกมา แม่ยายเหลือบมอง ดวงตาของเธอเปล่งประกายดุดัน แฝงคำเตือนที่ชัดเจนว่า ห้ามพูด ชายชุดสูทก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงฝีเท้าของเขาเหมือนตรึงลูกเขยไว้กับพื้น ความลับที่เก็บงำไว้สั่นสะเทือน พร้อมจะแตกหักในทุกวินาที พ่อตาเบิกตาโต น้ำตาไหลอาบแก้ม สายตาจ้องลูกเขยไม่วาง เหมือนขอร้องให้พูดความจริงออกมา ชายชุดสูทยังคงยืนอยู่ข้างเตียง สายตาคมกริบกดดันลงมาที่ลูกเขย คำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบแขวนอยู่กลางอากาศ ลูกเขยตัวสั่น หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา ภาพพ่อตาที่นอนอ่อนแรงและน้ำตาที่รินไหล ตัดกับแววตาแม่ยายที่แข็งกร้าวและบังคับ เวลาหยุดนิ่งเพียงเสี้ยววินาที แต่ในหัวเขากลับรู้สึกเหมือนชั่วนิรันดร์ ผมเสียงแผ่วสั่นหลุดออกมา เขาเงยหน้ามองพ่อตา สายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสิ้นหวัง กลายเป็นแรงผลักครั้งสุดท้าย ความจริงคือ แม่ยายขยับตัวทันที มือเธอกำแน่นริมเตียง รอยยิ้มที่เคยซ่อนเร้นหายไป เหลือเพียงแววตาแห่งความโกรธเกรี้ยว แต่ลูกเขยไม่หยุดแล้ว น้ำตาเอ่อขึ้นเต็มดวงตา เขาหันไปหาชายชุดสูท และปล่อยถ้อยคำที่กักเก็บไว้ออกมา เขาถูกกดข่มเขาถูกปิดปาก เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้อง เหมือนสายฟ้าที่ฉีกความมืดมิดออกเป็นเสี่ยง ชายชุดสูทไม่พูดอะไร แต่สีหน้าเข้มขึ้น สายตาเขาหันไปที่แม่ยาย บรรยากาศกลายเป็นแรงกดดันที่แทบจะระเบิด แม่ยายยืนนิ่ง รอยยิ้มค่อยๆกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ และเย็นเยียบเกินกว่าจะบรรยาย พ่อตาปล่อยลมหายใจยาว เสียงเครื่องวัดชีพจรค่อยๆกลับสู่จังหวะปกติ ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เริ่มสงบลงแม้ร่างกายยังอ่อนแรง ลูกเขยทรุดลงนั่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอก แม้เขารู้ดีว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิม แต่ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว ในห้องเงียบสงบ มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ประกาศว่าความลับอันมืดดำ ไม่อาจซ่อนอยู่ได้ตลอดไป จบ